ก่อนหน้านี้ครับตอนที่เรารีวิวคีย์บอร์ด magnetic ฮะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคีย์บอร์ด Hall Effect หรือว่า เอช อี เนี่ยนะฮะ เราก็คาดการณ์กันไปอ่ะว่าด้วยความต้องการของเกมเมอร์ที่มันเยอะขนาดนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีที่แบบเออ เอกลักษณ์เฉพาะทำยากอะไรขนาดนั้นใครๆก็ทำกันได้อ่ะแบรนด์แบรนด์ไหนเขาก็มีกันหมดอ่ะโดยเฉพาะโอ้โหถ้าถึงมือพี่จีนแล้วล่ะก็นะอีกไม่นานแน่นอนประมาณปีหนึ่งอ่ะคิดว่าอย่างนี้นะ มันน่าจะมีคีย์บอร์ด Hall Effect ที่ราคาถูกลงเรื่อยๆครับแต่ใครจะไปคิดไปฝันนะด้วยเวลาไม่ถึงหนึ่งปีเลยไม่กี่เดือนเท่านั้นเองอ่ะโอ้โหทุกวันนี้เราเห็นแบรนด์ที่มันราคาถูกลงเรื่อยๆสวนทางกับสเปคสวนทางกับฟีเจอร์นะแล้วเพื่อนๆคิดดูฮะอันนี้ผ่านมาแค่หลักเดือนถ้าหลักปีสิบปียี่สิบปีร้อยปีพันปีโอ้โหมันจะขนาดไหนเวอร์ไปแล้วเอาล่ะเข้าคอนเทนต์กันเลยดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการ แวดวงรีวิวครับเกริ่นให้ฟังกันก่อนฮะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ ตัวผมเองฮะแอดมินพังเนี่ยไม่ค่อยจะว่างหรอกฮะมีงานเยอะอย่างไรก็ตามอ่ะครั้นถ้ามันมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเราก็อดไม่ได้นะด้วยความที่เราแบบชอบ creator content man นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาอะไรที่มันแบบน่าสนใจมานำเสนออยู่แล้วทีนี้มันก็มีการนำเสนอจากพี่ๆ Big Penguin ครับตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนี่แหละ อีเมลเข้ามาเป็นประจำอยู่แล้วว่าเอ้ยแวดวงเอาตัวนี้ไปรีวิวไหมเอาตัวนี้ไปรีวิวไหมเราก็ดูแหละฮะว่าเออตัวไหนเหมาะบ้างเอ้ยอันนี้ไม่อยากรีวิวอันนี้มันยังไม่เด่นพอครับพี่เขาก็เสนอมาเรื่อยๆจนกระทั่งเจอตัวหนึ่งเว้ยที่แบบไม่ใช่ของแพงเลยเรียกได้ว่าน่าจะเป็น gaming gear ที่ราคาถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ครับที่แวดวงรับรีวิวถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่ด้วยความถูกเหล่านั้นมันก็ยังมีข้อดีครับเพราะมันเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ที่สเปคดีที่สุดในราคาที่ budget ที่สุดนั่นก็คือตัวนี้ฮะ เนี่ยครับคือคีย์บอร์ด ถ้าใครที่ noob ครับจะอ่านว่า carotmas คน noob จะอ่านอย่างนี้นะแต่ว่ามันต้องอ่านแบบภาษาคล้ายๆฝรั่งเศสหน่อยอะ carotmas เนี่ยมันต้องอ่านแบบนี้นะเฮียกูก็ไปเก่งหลายภาษาซะแล้วไงเนี่ยครับ ตอนนี้ให้มาเป็นสี black ครับสีดำซึ่งมันจะมีสีขาวด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้เอามารีวิวครับเอาสีดำดีกว่าเวลาเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบชัดๆหน่อยไงให้เพื่อนๆได้ดู นี่ตัวนี้เหมือนกันสีดำเหมือนกันถ้าไม่แกะดูก็ไม่รู้หรอกฮะว่ามันเป็นรุ่นแตกต่างกันยังไงนะ นี่เขาจะอ่านว่า Mars หกสิบแปด ก็คือคีย์บอร์ดขนาดหกสิบแปด คีย์เออเรียกงี้ดีกว่าคีย์บอร์ดขนาดหกสิบแปด คีย์หรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ่มนะ เนี่ยแกะออกมาในกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะไม่รีวิวอะไรมากนะจริงๆอันนี้คือเราใช้แล้วมาเป็นระยะเวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะเปิดออกมาก็จะมีกล่องครอบ อ๋อ อันนี้คือรุ่น Pro Wireless ครับ ทุกอันน่ะ เวลาที่เขามีคำว่า Pro ต่อท้าย ส่วนใหญ่จะเป็นของที่แบบตัวเกรดสูงสุด ดูดีนะ ฟังเสียง เคสเป็นพลาสติกอยู่ครับ Keycap ตามความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ แล้วมีแถมตัวนี้มา มีแบบสามโหมดก็คือใช้บลูทูธได้ เสียบสายได้ แล้วก็ สองจุดสี่ จี ได้ด้วยตัว dongle ตัวนี้ ข้างในไม่มีอะไรละ แกะออกมาแล้วก็จะมีตัวเนี้ย อ่าอีกตัวหนึ่งแกะให้ดูครับ ใช้แล้วเหมือนกัน ใช้เปรียบเทียบกันเลยวางข้างกันแล้วใช้พร้อมกันไปเลยฮะ ข้างในเหมือนกัน ตัวนี้เป็นสายปกติไม่มี dongle ให้มาดูดีแหละ จริงๆสำหรับคีย์บอร์ด ราคาถูก พูดถึงราคาก่อนแล้วกัน ตัวนี้ราคาประมาณพันหนึ่ง บางที่เห็นขายถูกกว่าพันหนึ่งด้วย โอ้ keycap key เกิบอะไรทำดีนะ ตัวนี้เลเซอร์เป็นภาษาไทยมาให้ด้วย อันนี้เป็น Mars หกสิบแปด SE ถ้าเป็นภาษาทางแบบหลักหลักการจริงๆเลยนะคำว่า SE เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับตัวที่เป็น Standard Edition ของที่ถูกที่สุด แต่อันนี้คือ SE ผมว่าแม่งน่าจะแปลว่า Standard Edition ก็คือทั่วไป ตัวเนี้ยยังไม่สามารถใช้โหมดไร้สายได้ แต่มันถูกจริงๆ มันราคาแค่พันหนึ่งเองพันถ้วน ซึ่งมี Hall Effect แปดพัน Polling Rate แล้วอ่ะ ถือว่าโอเค ส่วนตัวเนี้ย Pro Wireless อ่าก็คือรุ่นที่สามารถใช้แบบไร้สายได้ในอัตรา polling rate แปดพัน เสียบสายก็ แปดพัน อยู่แล้วปกติ ตัวนี้ราคาจะอัพขึ้นมาจากตัวนี้ครับ ราคาประมาณ หนึ่งพัน ตอนนี้ราคาจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท หรือประมาณไม่เกิน สองพัน ประมาณนี้ฮะ สายก็เหมือนกันแหละ ทั่วไปคลาสสิก ส่วนตัว wireless จะมี dongle เสียบมาให้แบบนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ตัวถูกจะไม่มีสวิตช์แถมมาให้ ทีนี้พูดถึงสเปคก่อน แต่สเปคแม่งผมอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะ เพราะเพื่อนๆไปอ่านเองดูได้ครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ Mars หกสิบแปด SE เป็นยังไง มีประกันศูนย์ไทยทั้งคู่ Big Penguin เขาจัดให้ พลาสติกเคสอยู่ฮะ เคสเป็นพลาสติกอยู่ ตัวนี้ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ เดี๋ยวมีแทรก footage ให้ดู ถ่ายให้ดูการใช้งานนะเพื่อนๆ อ่ะดูตัวนี้ครับ ผมจะใช้แบบโหมดเนี่ยครับ เห็นไหมแบบไร้สายนะ เปิดปุ๊บ นี่มีไฟสวยงามไหมไฟ อาร์ จี บี โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ อ่ะถ้าเทียบกับของแบรนด์ก็โอเคอ่ะ คู่กัน ไฟมันก็สวยพอๆกันแหละ แบบมีไฟแล้วไฟเขาจะทะลุตัวนี้ขึ้นมาด้วย ไฟก็จะทะลุ keycap ขึ้นมา ส่วนตัวนี้จะไม่มีไฟนะ ใช้ได้แบบเฉพาะมีสายครับสำหรับ Mars หกสิบแปด SE ส่วน Pro Wireless นี่สบายๆ มีไฟมีอะไรครบถ้วนกระบวนความอ่ะ สองตัวสเปคอัตรา polling rate เท่ากันคือ แปดพัน polling rate อัตรา scan rate คือ หกหมื่นสี่พัน เฮิร์ตซ์ครับ มีเหมือนกันหมดอ่ะ N-key rollover กดหลายปุ่มพร้อมกันได้ ข้างนอกนี่เป็นพลาสติก แต่ข้างในเป็นแบบ Metal Plate ครับ มีหมด Rapid Trigger เพราะเป็น Hall Effect อยู่แล้วไง Rapid Trigger มาตรฐานเลยฮะ คือมาตรฐานที่สูงอะนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร กดลึกสุดคือ สามจุดห้า มิลลิเมตร และก็เรื่องของแบบ Snap Tap หรือว่า เอส โอ ซี ดี เนี่ย แล้วแต่ชื่อที่เขาเรียกกันนะ มีฟีเจอร์มาให้ ที่สำคัญก็คือ Hot Swap ได้ด้วย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ตอนแรกผมถามพี่ๆเขานะ ผมสัมผัสดูแล้วอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองอ่ะ ว่ามันสามารถ Hot Swap หรือว่าเปลี่ยนปุ่มได้อ่ะ เพราะว่าด้วยราคาประมาณนี้ โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ เขาไม่ให้ Hot Swap นะ เพื่อนๆคิดออกป่ะ อ่ะ เดี๋ยวงัดให้ดูเลยก็แล้วกัน แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถึงว่ามันจะ Hot Swap ได้อ่ะ แต่เขาให้มาแบบนี้ไง มันไม่มีตัวดึงสวิตช์เว้ยเพื่อนๆ อ่ะ ผมดึงขึ้นมาให้ดูปั๊บ เนี่ยมีตัวนี้สำรองให้อ่ะ ใครอยากเปลี่ยนปุ่มก็ไปหากันเอามาฮะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู ยังไงก็ต้องดึงออกมาให้เพื่อนๆดูอ่ะ ได้แล้ว ก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้แหละ ดึงออกมาจนได้ นี่ มันดึงเปลี่ยนได้ครับ เขาว่าตัวถูกกับตัวแพงนี่สวิตช์ไม่เหมือนกันนะ ผมอ่านดูนิดนึง ตัว Pro เขาจะใช้ โอ เค ที Amethyst Switch นะ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดรุ่นที่มีสวิตช์ดีกว่าว่างั้นน่ะ อ่ะ แกะ อ๋อ นี่ไง สองตัวนี้สวิตช์มันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้มันจะเป็นสีม่วง แต่ในภาพรวมแล้วมันก็คล้ายๆกัน ยกเว้นตรงด้านใต้เนี่ยนะ ตัวนี้จะเปลือยแม่เหล็กเลย ส่วนตัวนี้มันจะมีเห็นปะ โอ เค ที Artemis เนี่ย มันจะมีเหมือนตัวพลาสติกมาปิดไว้ ส่วนตัวนี้จะเปลือยเลย ทีนี้ผมขออนุญาตเอามาเปรียบเทียบกับตัวนี้ครับ ที่เราเคยรีวิวกันไปอ่ะ มีคนเข้าดูเยอะนะของตัวนี้ มาดูกัน อันนี้ผมรู้สึกว่าปุ่มมันจะโยกน้อยลง ปุ่มหรืออะไรต่างๆ มันจะโยกน้อยลงด้วยความที่สวิตช์มันแบบพัฒนาขึ้นด้วยมั้ง ด้วยระยะเวลาไม่กี่เดือนนะ เอามาดูสวิตช์ของ Mad หน่อยแล้วกัน สวิตช์ของตัว Mad หกสิบแปด เอช อี มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นแกนแกนเดียวอะตัว X มันจะดูโยกได้ง่ายกว่าสวิตช์ของตัวเนี้ย ด้วยราคาที่อยู่ในระดับเดียวกันนะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนเท่านั้นเองอะส่วนตัวนี้ผมว่ามันโยกน้อยมากอะแทบไม่โยกเลยอะเสียงไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าสวิตช์มันคนละแบบไง เสียงเขาก็จะไม่เหมือนกันนะ ตัว เอส อี ก่อนนะ เสียงมันจะทุ้มกว่า ตึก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  อันนี้จะแก๊ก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  ตัวแพงจะเสียงงี้ แล้วแต่ชอบนะแล้วเพื่อนๆดูฮะสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมาก คือตัว keycap ผมรู้สึกว่า ด้วยสัมผัสของเราอ่ะด้วยการจับแค่ภายนอกนะรู้สึกว่ามัน ดูดีขึ้นรู้สึกว่ามันโอเคมากขึ้นอ่ะดูดูเอาตัวถูกก็ได้เนี่ยรู้สึกว่า มันดูหรูขึ้นน่ะดูเหมือนของแพงมากขึ้นกว่าเดิมอีกผมสัมผัสครั้งแรกเฮ้ยนี่มันคีย์บอร์ดถูกจริงเหรอวะคีย์บอร์ดราคาพันเดียวจริงเหรอวะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้งานข้างในอ่ะยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่แต่ว่าถือว่ายกระดับได้ดีมากขึ้นเทียบกับอันเก่านะดูนะรุ่นเก่าที่ออกมาก่อนหน้าแม่งดู keycap มันบางมากเลยอะ แล้วถ้ายิ่งเทียบกับตัวนี้นะ อ่ะเพื่อนๆดูงานก็ดี งานมันน้องๆคีย์บอร์ดแพงแล้วนะ keycap แบบนี้ที่เขาให้มา อันนี้ของตัวราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ แล้วดูมีเลเซอร์เจาะทะลุอะและทีนี้เวลาเรา เปิดคีย์บอร์ดมันก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ทะลุขึ้นมาเท่ฮะ และเรื่องของการใช้งานน่ะผมก็ลองดูแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ขาดตัวบกพร่องเลยครับจากการเป็นคีย์บอร์ด Rapid Trigger ถือว่าโอเคเลยอ่ะถือว่าดีมากเลยอ่ะและก็อีกอย่างหนึ่งฮะเรื่องของตัวแบบข้อเสียอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนมองว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ได้นะผมมองว่าเป็นข้อเสียอยู่นะก็คือเวลาเราจะไปใช้งานปรับแต่งอะไรต่างๆเดี๋ยวมี footage ให้ดูมันจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาโดยเฉพาะฮะมันไม่ได้มีแอปพลิเคชันของตัวเองอ่ะอย่าประมาทเน็ตบ้านเรานะฮะเน็ตบ้านเราเนี่ยหลุดบ่อยทีนี้พอเน็ตหลุดอ่ะแล้วคีย์บอร์ดหรืออุปกรณ์ตัวไหนก็ตามอ่ะที่เขาต้องเข้าไป setting ที่เว็บไซต์อ่ะพอไม่มีเน็ตเนี่ยเหงาเลยนะฮะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าจัดการเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ เว็บไซต์เขาชื่อ h i d c a r o t m a s carotmas นั่นแหละ .com เนี่ยนะฮะเออ เข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะมีตัวบอกการเชื่อมต่อบอกอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็ได้ด้วยนะ ข้อดีก็คือมันจะไม่ได้มีแบบตัวที่เราต้องไปกด setting อะไรโน่นนี่ให้ยุ่งยากน่ารำคาญแต่ข้อเสียผมก็แอบมองว่ามันอาจจะ setting ไม่ได้ละเอียดมากมายอะไรอ่ะถ้าเทียบกับแอปพลิเคชันของแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอ่ะเออแต่ว่าใครจะไปแคร์วะคิดออกป่ะราคามึงแค่เนี้ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นมาสรุปเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆผมคิดยังไงกับมันใช่ไหมฮะผมคิดว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือว่าน้องๆแล้วกันน้องๆนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆนะฮะที่เล่นเกม เอฟ พี เอส แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการว่ะคีย์บอร์ด Rapid Trigger ถ้าไม่มีคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด Rapid Trigger เราสู้คนอื่นไม่ได้เราช้าเราไม่ไหวผมว่าพวกนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าราคามันไม่แพงเลยฮะถูกมากๆด้วยซ้ำไปแต่ก็ให้คุณสมบัติเดียวกับพวกที่นักแข่งใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกสิ่งที่ผมห่วงอยู่ก็คือเรื่องของพวกแบบแอปพลิเคชันต่างๆมันก็อาจจะสู้ไม่ได้แหละครับรวมไปถึงพวกวัสดุนะวัสดุภายนอกทั่วไปการใช้งานน่ะมันโอเคแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วฮะมันทำได้ดีขึ้นน่ะมันยกระดับขึ้นจากตัวที่ปล่อยออกมาเมื่อหลายเดือนก่อนหรือเมื่อประมาณปีก่อนเยอะพอสมควรเลยอะพวกแบรนด์ดังๆอ่ะมึงไม่น่าไปผลิตที่จีนเลยไงพอมึงไปผลิตที่จีนปุ๊บมึงก็ไป โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม ก็คือจ้างโรงงานจีนผลิตใช่ไหมฮะทีนี้พอจ้างโรงงานจีนผลิตโอ้โหพวกอุปกรณ์ gaming gear พวกวัสดุภายนอกอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่แบบพวกชิปที่มันแบบมีความผลิตยากอะไรเงี้ยตัวไหนผลิตง่าย เขาลอกหมดอะคิดออกว่าเพื่อนๆนี่แหละไอ้เหี้ยทำมันถึงแบบขึ้นกำแพงภาษีไง มันก็มีพวกนี้ออกมาครับก็ไม่คิดเลยนะว่ามันจะดีขนาดนี้ทุกวันเนี้ย น้องๆหนูๆเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการคีย์บอร์ด Rapid Trigger ผมว่าพวกนี้โอเคเลยตอบโจทย์เพราะราคาไม่ได้สูงมากเว้ยซื้อมาใช้ไม่ได้เปลืองตังค์แทนที่เราจะไปซื้อราคาตัวละประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หรือว่าเป็นหมื่นผมว่าตัวนี้มันก็ โอเคเอามาใช้ได้หรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจไม่เคยใช้คีย์บอร์ด Rapid Trigger มาก่อนคีย์บอร์ดแบบพวก Hall Effect มาก่อนเนี่ย ซื้อพวกนี้มาใช้ ซื้อมาเป็นทางผ่านได้อะส่วนพวกราคา สามพัน สี่พัน ยังไม่แนะนำให้ซื้อเป็นตัวทางผ่านมันจะมีอุปกรณ์ที่บางอย่างแบบเออเราซื้อตาม pro player เลยอันนั้นคือแบบตัวท็อปเลยอะไรเงี้ยเราซื้อเป็นตัวจบได้ ส่วนพวกที่ซื้อเป็นทางผ่านผมก็แนะนำพวกนี้แหละคือราคาต่ำๆเอามาลองดู รวมไปถึงใครที่อยากจะแบบแกะเล่นน่ะเป็นคนอยากเป็นคนจีนน่ะอัวชอบลื้ออะไรอย่างเงี้ยคนที่ชอบลื้อคนแคะแกะเกาชอบแงะชอบวิจัยผมว่าพวกนี้ก็โอเค องค์ประกอบทุกอย่างอ่ะที่ เห็นไหมมีไอ้เหี้ยเท่เลยนะมีขาตั้งแบบเออรุ่นแพงๆด้วยนะ มันก็มีองค์ประกอบทุกอย่างที่เราสามารถเอามาทำวิจัยได้เพื่อนๆคิดออกมาเพียงแต่ว่าวัสดุในแบบข้างในมันรวมไปถึงความละเอียดรวมไปถึงแบบอะไรที่มันดิบดีแบบมันอาจจะสู้รุ่นแพงไม่ได้หรอฮะรุ่นแพงเขาก็จัดเต็มให้อยู่แล้วไง ไม่ต้องไปรอเลยฮะซื้อเลยฮะ รวมไปถึงใครที่อยากให้ของขวัญลูกหลานอ่าเนี้ยก็น่าสนใจผมว่าให้คีย์บอร์ดแบบนี้เขาก็ดีใจนะคีย์บอร์ด gaming แบบเนี้ยเท่ ความคุ้มค่าเนี่ยผมคงไม่ไปตีออกมาเป็นรีวิวคะแนนหรอกฮะผมก็คงได้แค่แนะนำแหละว่ามันคุ้มค่าจริงๆสำหรับใครที่แบบอยากจะลองคีย์บอร์ด Rapid Trigger พวกเนี้ย เป็นตัวที่แบบน่าจะซื้อมาแกะเล่นได้เลยไม่เสียดายตังค์แหละฮะสรุปเลยก็แล้วกันนะผมคงไม่ไปรีวิวอะไรกันมากละฮะคงได้แต่พูดว่าพอเขาออกรุ่นใหม่ๆออกมา ความคุ้มค่าประสิทธิภาพหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโอ้โหต้องเรียกได้ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่ถามว่าไอ้พวกนี้มันเหมาะกับใครใช่ไหมมันเหมาะกับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่แบบ ไม่ได้มีเงินเยอะหรือว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าเฮ้ย คีย์บอร์ด Rapid Trigger เวลาเรามาเล่นเกมยิงเนี่ยมันจำเป็นนะมันจะไม่ต้องใช้ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้ พวกนี้ครับอาจจะตอบโจทย์ก็ได้จริงๆไม่ใช่อาจจะหรอกผมว่าน่าจะตอบโจทย์อ่ะสองตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่คุ้มค่าอยู่นะสำหรับไตรมาสนี้ไอ้เหี้ยคือมึงจะหาถูกกว่านี้มันคงไม่มีแล้วฮะโดยเฉพาะทุกวันนี้นะฮะมีปัญหาปุ๊บโอ้ยไอ้เหี้ยมีประกันอยู่ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนซื้อมาจากจีนอย่างเงี้ยเคลมก็ยากใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้ครับมีพี่ๆ Big Penguin เป็นผู้นำเข้า Official อย่างเป็นทางการนะแถมพี่ๆ Big Penguin เขามีร้านด้วยนะใครที่หาแบบอุปกรณ์เพชรในตมอุปกรณ์ที่ไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำเนี่ยหายากครับก็ต้องรอสั่งโน่นนี่นั่นนะแต่ทุกวันนี้ครับมีช็อปออนไลน์ของช็อป Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับเขามาเปิดให้บริการแล้วในรูปแบบของออนไลน์และก็มีแบบร้านค้าออฟไลน์ด้วยฮะเปิดให้บริการอยู่ที่โครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate ครับนนทบุรีใกล้ เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ฮะใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้าไปชมที่ร้านได้เลยฮะและก็แบบเนี้ย เนี่ยมึงดูดิอุปกรณ์แบบเนี้ยที่แบบงัดแงะนู่นนี่นั่นซึ่งแม่งแถมมากับคีย์บอร์ดไม่ค่อยดีแต่ถ้าเพื่อนๆไปดูที่ร้าน Big Penguin แม่งเขามีเต็มไปหมดเลยนะมึงจะแงะมึงจะงัดรูปแบบไหนเขามีอุปกรณ์ให้ไปช้อปปิ้งกันดูได้ราคาก็อย่างที่บอกอ่ะเขาขายทุกอย่างที่ราคา budget รวมไปถึงพวกที่เป็นแบรนด์เพชรในตมแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำแต่ละแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ที่แบบรุ่น โปรขึ้นมารุ่นราคาแพง ห้าพัน หกพัน อะไรอย่างนี้มีเหมือนกันเพื่อนๆไปแวะดูได้แต่ก็อย่างที่บอกครับคือเราอ่ะสนใจตัวนี้เพราะอะไรเพราะมันถูกจริงๆมันดูแล้วคุ้มค่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อฮะว่ามันให้ฟีเจอร์ที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ด้วยส่วนใครจะสนใจใครจะอยากซื้ออะไรยังไงตัดสินใจกันเอาเองฮะมีลิงก์ด้านล่างให้กดเข้าไปดูฮะเรา ไม่ได้ชักจูงไม่ได้อะไรฮะกูก็สงสัยเหมือนกันว่ามันขนาดนั้นจริงๆเหรอพอมาใช้ดูก็ถือว่าเฮ้ยเหนือคาดว่ะใช้คำว่าเหนือคาดได้เลยและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้ครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยฮะส่วนวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ